<laughs> ก็กดรับไปเลยคุณผู้ชมนี่ได้แล้วคุณผู้ชมปี๊บคุณผู้ชมครับ หน้าแมวเนี่ยมีตาด้วยคุณผู้ชมตาสีชมพูแล้วก็มีหนวดแมว ที่ข้างแก้มชมเป็นลาย paint
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย้คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมเข้ามาสองกิจกรรมด้วยกันนะครับผมก็จะมารีวิวกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมเลยคุณผู้ชมกิจกรรมแรกนะคุณผู้ชมครับก็คือ ศึกวันแดงเดือดนะคุณผู้ชมครับก็คือ หงส์ปะทะผีผีปะทะหงส์นะคุณผู้ชมครับก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่าเติมเก้าเพชรนะคุณผู้ชมครับเติมปั๊บรับไปเลยปี๊บคุมหัวนะครับคุณผู้ชมครับแก้อายนะครับคุณผู้ชมครับก็ ผมก็ไม่ใช่สายบอลนะคุณผู้ชมก็เลยไม่แน่ใจว่าเออสรุป มันเป็นช่วงที่เออเขาแข่งกันหรือไงผมก็ไม่แน่ใจคุณผู้ชมครับแต่ว่า Free Fire เรานะคุณผู้ชมก็เกาะกระแสได้ทุกตลอดเวลานะคุณผู้ชมครับก็เอาเป็นว่าสามารถเติมได้คุณผู้ชมในราคาเก้าเพชรก็สามารถรับไปได้แล้วคุณผู้ชมครับถามว่าเก้าเพชรเติมไงครับพี่ก็ แนะนำคุณผู้ชมครับให้ไปเติมกับเว็บขั้นเทพนะคุณผู้ชมครับโดยการซื้อบัตรเกน่าราคายี่สิบบาทคุณผู้ชมครับจะได้หกสิบแปดเพชร แล้วก็เอามาเติมชมแบบผมนี่ครับผู้ชมผมก็เติมเลยบัตรแกน่ายี่สิบบาทผู้ชมจัดไปเรียบร้อย อ้าว โอเคกดรับได้เลยผู้ชมครับ ก็กดรับได้เลยผู้ชมครับแป๊บนึงแคปหน้าจอไว้หน่อยเอาไว้ขี้เกียจตัดปก <laughs> ก็กดรับไปเลยผู้ชมนี่ได้แล้วผู้ชมปี๊บผู้ชมครับ เอาไว้คุมหัวเล่นผู้ชมครับอุ้ยเสียงดังไปลดหน่อยผู้ชม โอเคผู้ชมเมื่อเติมเรียบร้อยแล้วผู้ชมครับเราก็ได้ปี๊บมาที่เรียบร้อยครับอยู่ในห้องแต่งตัวผู้ชมครับ รีวิวทีเดียวดีกว่าผู้ชมครับไปดูกิจกรรมที่สองกัน กิจกรรมกล่องแต่งหน้าระดับตำนานผู้ชมครับก็จะมีเนี่ยผู้ชมโอ้โห เฮ้ยหน้าตาอันนี้มันเหมือนหน้าตาของชุดค้างคาวปะ ผมไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่ไหม ใช่ปะมันแยกออกมาขายเดี๋ยวชุดค้างคาวเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นแบบติดหัวนะผู้ชมครับอันนั้นคือเป็นแบบแยกเฉยๆผู้ชมครับก็คือเป็นหน้าตาของกล่องค้างคาวอย่างนี้ถ้าผมจำไม่ผิดจริงด้วยก็จะมีหน้าตามาแยกขายผู้ชมหน้าตาของแวมไพร์หน้าตาของนั่นผู้ชมหน้าตาที่เคยอยู่ในตู้สุ่มเก้าทีมชมแต่ใครไม่ได้หน้าตาพาง เฮ้ยหน้านี้สวยผู้ชมหน้าแมว ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายผู้ชม เฮ้ยแต่นี้สวยนะ หน้าแมวเนี่ยมีตาด้วยผู้ชมตาสีชมพูแล้วก็มีหนวดแมว ที่ข้างแก้มชมเป็นลาย paint ผู้ชมส่วนนี้เออหน้าเหมือนจะเป็นผีครึ่งหนึ่งผู้ชมแล้วก็ หน้าแก้มแดงผู้ชมครับแล้วก็หน้าตลก นอกนั้นก็เอ้ยหน้านี้หน้าบากผู้ชมเป็นรอยเย็บนะครับก็ ราคาสุ่มอยู่ที่กล่องละยี่สิบห้าเพชรผู้ชมครับมีโอกาสได้ไม่น่าจะซ้ำนะผู้ชมก็จัดไป ผมก็จะมาลองสุ่มให้ดูผู้ชมครับกล่องแรกก่อนจังหวะนี้ได้หน้าอะไรโอเคได้หน้าพางมาหนึ่งหน้าผู้ชม จังหวะนี้ นี่ผู้ชมได้หน้าครึ่งหน้ามาหนึ่งหน้า ไม่น่าจะมีซ้ำ อ้าว What มีซ้ำด้วย ผมอยากได้หน้าแมว โอ้ได้ซ้ำคุณผู้ชม เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ จริงๆได้แล้วมันมันไม่น่าจะมีซ้ำนะ ดู คือแค่กล่องยี่สิบห้าเพชรยังจะเอาอีกเหรอ โอ้โหคุณผู้ชมดูดิ ดูดิ คือแบบมีซ้ำด้วยคุณผู้ชมนี่ครับผมรับเพชรรายสัปดาห์ที่ผมสมัครไว้ก่อน คือแบบผมอยากได้ใจจริงอะอยากได้นี่กับหน้านี้คุณผู้ชมกับหน้าแมวนี่ อยากได้แค่สองอันนี้หรือไม่ก็อันนี้คุณผู้ชมคือแบบ มีซ้ำผมงงเลยคุณผู้ชม เออซ้ำอีก คือ โอเคได้แล้วคุณผู้ชมหน้าหัวใจหนึ่งอันคุณผู้ชม คือแบบ มีซ้ำ คือผมยอมใจเลยคุณผู้ชมคือแบบ ยอมใจจริง ยังจะมีซ้ำอยู่คุณผู้ชมคือจริงๆมันไม่ควรจะมีซ้ำแล้วนะจริงปะคือมันเป็นกล่องที่เอาไว้นั่นแหละอันนี้ยังได้ไม่ครบจัดไป ได้เพชรสามร้อยชมคือจริงๆมันไม่ควรจะซ้ำคุณผู้ชมคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ยแค่หน้ายังซ้ำคุณผู้ชมคือแบบ จริงๆมันเป็นกล่องสุ่มที่แบบมันควรจะแบบว่าเอ้ยใครเหมาก็ได้หมดไปเลยคุณผู้ชมหัวปีก็ต้องอย่างนี้คุณผู้ชมครับเป็นปีจริงๆคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่อายคุณผู้ชม อายมากๆก็เอาปี๊บคลุมหัวไปนะคุณผู้ชมครับก็ ไม่ถือว่าเป็นหมวกใหม่แสดงว่าผมมีแล้วคุณผู้ชมครับก็นะครับก็เป็นหัวปี๊บคุณผู้ชมอยู่ในโซนของแว่นนะครับคุณผู้ชมไม่ได้อยู่โซนหัวนะอยู่โซนแว่นนะคุณผู้ชมสำหรับหมวกปี๊บส่วนหน้าแน่นอนคุณผู้ชมที่ผมได้ใหม่ก็จะเป็นหน้านี้อ้าวปี๊บคลุมหัวอยู่คุณผู้ชมมองไม่เห็น นี่โอ้โหหล่อมาก แม็กซิมนี่ผมว่าหล่อพอๆกับตัวละครเวียดนามคุณผู้ชมครับก็แต่หน้าลอยไปหน่อย ก็เป็นหน้านี้คุณผู้ชมครับก็คือแก้มแบบว่าแดงคุณผู้ชมครับแล้วก็หน้านี้คือหน้าอสูรครึ่งหน้าคุณผู้ชมครับมีรอยแตกนิดนึงหน้าพางคุณผู้ชมอันนี้แบบ เหมือนก็ว่าพางตัวคุณผู้ชมหน้าตัวตลก แต่เสียดายคุณผู้ชมครับผมไม่ได้หน้านะโหผมอยากได้นะ ค่อนข้างอยากได้หน้าแมวคุณผู้ชมแต่ไม่ได้คุณผู้ชมไม่เป็นไรก็ เอาว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้คุณผู้ชมว่าไม่เอาคุณผู้ชมคือแบบ ไม่คิดว่ามันจะซ้ำนะคุณผู้ชมมันมีซ้ำด้วยคือแบบ ผมยังงงอยู่มีซ้ำได้ไงคือแบบว่า นี่น่ารักปะเฮ้ยมีหัวใจด้วยไงผมได้เลือกอันนี้คุณผู้ชมผมว่ามันน่ารักดี <laughs> ถึงผมจะไม่ใส่แต่ผมก็ชอบนะที่มันน่ารักคุณผู้ชม คือไม่คิดว่าจะมีซ้ำชมดันมีซ้ำด้วยคุณผู้ชมคือแบบโอ้เกินไปบางทีจีมก็แบบ ยังอุตส่าห์จะมีให้สุ่มซ้ำชมแบบ ยอมใจเลยครับคือ เกินแบบยังได้ซ้ำคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมกิจกรรมก็มีเท่านี้นะก็มีแค่ว่าเติมเก้าเพชรแล้วได้ปีบคุ้มหัวไปคุณผู้ชมครับถามว่าเอ้ยพี่ครับพี่ไม่แจกเพชรหน่อยครับ เออรอวันเสาร์แล้วกันนะคุณผู้ชมครับตอนนี้งบน้อยคุณผู้ชมเดี๋ยวไปทำคลิปก่อนนะครับ สักวันเสาร์พี่ก็ยังแจกเหมือนเดิมชมใครที่แบบว่าเอ้ยติดตามช่องพี่อยู่คุณผู้ชมครับก็จะรู้ดีนะวันเสาร์พี่แจกบัตรเกมหน้าตลอด แล้วก็ขอบคุณ แปดหมื่น sub คุณผู้ชมครับถ้าแสน sub เร็วๆก็คงจะดีคุณผู้ชม ถ้าได้แสน sub เมื่อไหร่พี่คงจะดีใจมากคุณผู้ชมครับก็ อันว่า ถ้าแสน sub พี่จะมาแจกรางวัลชุดใหญ่คุณผู้ชมครับถามว่าใหญ่แค่ไหนครับพี่ก็ รอลุ้นเอาแล้วกันนะครับว่าจะใหญ่แค่ไหนตอนนี้ แปดหมื่น sub แล้วคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับผู้ติดตามที่มาจาก TikTok และขอขอบคุณผู้ติดตามที่มาจาก เอ่อ Facebook หรือว่าทาง ไหนก็แล้วแต่ยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ ติดตามและขอบคุณคุณผู้ชมที่สนับสนุนกันนะคุณผู้ชมขอบคุณที่ติดตามช่องพี่นะครับแล้วก็พี่สัญญาว่าพี่จะ พยายามทำคลิปออกมาบ่อยๆคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็คือว่าหลักๆอ่ะ คือถ้าเป็นคลิปกิจกรรมอ่ะบางทีอาจจะทำไม่ทัน จี เอ็ม ใช่ จี เอ็ม เขาอาจจะรีวิวได้มากกว่าหรืออาจจะรีวิวก่อนเพราะว่าเขาเป็นคนเอาของเข้าคุณผู้ชม ไม่แน่ว่าในอนาคตพี่อาจจะเอาของต่างประเทศมารีวิวหรือบอกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นสิ่งที่กำลังจะเข้าคุณผู้ชมพวกข่าวสาร Free Fire อย่างเงี้ยสำหรับคนที่แบบเอ้ยเป็นสาวกเกมนี้หรือว่ายังไงคุณผู้ชมอาจจะมีเทคนิคหรืออาจจะมีเพชรมีอะไรมาแจกคุณผู้ชม แน่นอนว่าด้วยความที่พี่เป็น creator ใช่ไหมถ้ามีโค้ดอะไรมาพี่จะได้มาก่อนคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น ถ้ามีโค้ดมาปุ๊บพี่ก็จะเอาโค้ดมาแจกก่อนนะครับคุณผู้ชมครับก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับเวลามีอะไรจะได้ไม่พลาดนะครับคุณผู้ชม ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับไปละ ก็ท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่เล่น TikTok อยู่ก็ฝากไปกดไลค์กดติดตาม TikTok ให้ผมหน่อยนะครับคุณผู้ชมก็ TikTok ผมชื่อว่า วาย ที pj TPE นะครับก็ ถ้าใครที่เล่น TikTok ก็ฝากติดตามนิดนึงนะมีอัปเดตข่าวสารหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับเกมนะคุณผู้ชมครับแบบสั้นๆนะคุณผู้ชมแบบ ใครที่ไม่ชอบดูยาวๆก็ใน TikTok มีให้ดูนะครับก็แต่ให้ดูในช่องผมจะได้ตังค์ <laughs> ก็ตามนั้นผู้ชมครับฝากติดตามนะเพิ่งเล่นได้ไม่นานนะคุณผู้ชมครับก็ อันว่าส่วนใหญ่ข่าวสารเล็กๆผมก็จะลง TikTok คุณผู้ชมแต่ข่าวสารใหญ่ๆหรือคลิปเต็มผมก็จะลงในช่องเหมือนเดิมนะครับก็ ฝากติดตามหน่อยส่วน ที่เห็นว่าชื่อพี่มีเซฟกระต่ายนั่นก็คือพี่เซฟตาม ที่เขารณรงค์กันอยู่นะครับว่าลดการทดลองกับสัตว์นะครับ